แนะนำวิธีผ่อนรถหน่อยค่ะช่วงโควิดจ่ายแต่ดอกเก็บก้อนหมดหลังจากนี้จะผ่อนยังไงให้จบเร็วคือรถเนี่ย มันโปะไม่ได้ มันไม่เหมือนบ้านนะครับเมื่อกี้ผมพูดเรื่องบ้านที่ ผ่อนเพิ่ม 10% จากค่างวด จะผ่อนหมดเร็วขึ้น7ปีใช่ไหม แต่รถเนี่ยมันไม่ใช่สินเชื่อแบบบ้านบ้านเขาเรียกว่าเป็นสินเชื่อแบบลดต้นลดดอก นะฮะ แต่ว่าสินเชื่อบ้านมันเป็นดอกเบี้ยคงที่หรือ fixed rate ความหมายเป็นอย่างนี้ คุณผ่อนรถในเดือนแรก ที่ยอดจัดไฟแนนซ์เต็มสมมุติว่า 500,000 แล้วกัน คุณเสียดอกเบี้ยสมมุตินะครับ 2,000 บาท คุณผ่อนไปแล้ว4ปีเงินต้นลดลงไปเยอะต้องเยอะแล้วคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย 2,000 บาทอยู่ดี นะฮะเพราะมันเป็นสินเชื่อประเภท ดอกเบี้ยคงที่นะครับ ผมเข้าใจว่าตอนนี้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยนะก็น่าจะทำเรื่องของการพูดคุยกันไป1รอบแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราทำได้หลายเรื่องนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณสถานะของรายได้จะเป็นยังไงต่อจากนี้ ที่แนะนำได้คือถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆนะครับอาจจะขอพักชำระได้นะครับ พักชำระได้อาจจะมีการคิดดอกเบี้ยเราแต่คิดเฉพาะยอดที่เราไม่ได้ส่งในเดือนนั้นอย่างเช่นผ่อนรถเดือนละ10,000แล้วปรากฏว่าเดือนนี้เราไม่ได้ผ่อนก็จะคิดดอกเบี้ยจาก 10,000 ไม่ได้คิดจากยอดแสนทั้งก้อน นะครับแต่พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน นะเพื่อให้เราหายใจคอแล้วก็ตั้งหลักตั้งสติได้ นะฮะรวมไปถึงการขอเจรจาผ่อนให้ลดน้อยกว่านี้อีกผมก็ยังเชียร์ให้คุณเข้าไปลองคุยดูอีกสักรอบหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าสุดแท้แล้วความพยายามมันไปสุดๆแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วเราประเมินว่า ไม่มีรถเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้นะอาจจะลำบากกว่าเดิมหน่อยแต่พอไหว ตอนนี้แทบจะหลายไฟแนนซ์เลยนะฮะรับคืนรถแล้ว รับคืนรถแล้ว เราก็ลองไปคุยรายละเอียดกับเขาดูได้นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสถานะอยู่ตรงไหนแต่ผมก็เล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็ บางอันครับอ่ะเพิ่มไปอีกหน่อยแล้วกันนะฮะก็เริ่มมีสินเชื่อประเภทรถแลกเงิน นะก็อาจจะย้ายที่ไปนะครับแล้วก็ได้เงินสดมาบริหารแต่ก็ต้องวางแผนดีๆนะฮะ ผมก็จะ พูดเสมอว่าเวลาที่เราจะทำสินเชื่ออะไรใหม่โดยเอาสินทรัพย์เดิมไปทำเนี่ยก็วางแผนให้ดีแล้วกันนะครับมันก็มีแบบนี้นะสินเชื่อประเภทรถแลกเงินก็พอจะทำได้นะครับ ก็ลองไปคุยดู นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับ